สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยืนหนึ่งยูนิลิงนะครับ กับผมนัทพารวยครับ นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับ สำหรับกองที่เรา top up กันไปนะครับ เมื่อสองวันก่อนก็คือได้ราคาเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็เข้าพอร์ตเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่ อย่างที่ได้ที่หลายๆท่านได้ทราบนะครับว่า หุ้นของเราก็ลงมาแรงมากนะครับ แล้วก็ สูตร ในการ top up ครั้งนี้ของเราก็คือกลยุทธ์ของการ วี เอ หรือว่า Value Average นะครับ โอเคเสียงมา Value Average คืออะไร คือสำหรับหลายๆสำนักก็ก็จะมีหลายๆความหมายนะครับ แต่สำหรับ ยืนหนึ่งยูนิลิงหรือว่า ของเราก็คือการซื้อตอนที่ตลาด panic นะครับ นะครับ ปีหนึ่งเนี่ย ผมจะ ผมจะเห็นการ panic เนี่ย ไม่เกิน สามถึงสี่ ครั้ง ไม่เกิน สามถึงสี่ ครั้งนะครับ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดมี panic มาเนี่ย กลุ่มลูกค้าผมเนี่ยจะรู้ดีว่า ถ้าร้อย point เมื่อไหร่เนี่ย กลัวยังไงก็ต้องเข้า กลัวยังไงก็ต้องซื้อนะครับ เพราะที่เราทำผ่านมาเนี่ย ผมเพิ่งมาใช้กลยุทธ์นี้ได้ สามสี่ ปีมั้งครับ แล้วก็ทุกครั้งนะครับ ไม่เคยพลาดครับ ไม่เคยพลาดนะครับ นะฮะ ก็ออกจะขี้คุยนิดนึงนะ แต่ว่าก็มั่นใจว่า กลยุทธ์การลงทุนนี้ ตั้งแต่ใช้มาหลายหลายปีนี้ ไม่เคยพลาด ไม่เคยพลาด เพียงแต่ว่าจะขึ้นไปถึงไหนแค่นั้นเองนะครับ จะขึ้นไปถึงไหนแค่นั้นเอง แล้วก็วันแรกอ่ะ วันแรกเลยที่เห็นที่หลุดลงมาเราให้แนวต้านไว้ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ เท่ากับถ้าเกิดขึ้นอีก สี่สิบ point เนี่ย ก็ดูกันว่าจะพิจารณาขายดีไหม พิจารณาขายดีไหม แต่อาจจะขึ้นไม่ถึงแล้วลงต่อก็ได้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นะครับ อาจจะไม่ถึงแล้วลงต่อก็ได้ เพราะงั้นเนี่ยเราก็คอยดู แต่ว่า ราคาที่เราซื้อกันที่ top up กันเนี่ย เป็นราคาที่ผมว่ามันถือได้ในระยะหนึ่ง มันถือได้ในระยะหนึ่ง นะครับ ข่าวดีเริ่มออกมาแล้วนะครับ ข่าวดีเริ่มออกมาแล้วว่า ฝั่ง ยูเครนเริ่มรับข้อเสนอ เริ่มรับข้อเสนอของรัสเซียนะครับ ก็อาจจะเป็น sentiment ให้หุ้นเด้งได้ ณ ปัจจุบันเนี้ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ ก็บวก สามร้อย กว่า point นะครับ เพราะงั้นไม่แน่ ไม่แน่คืนนี้ก็อาจจะมีเขียวๆสวยๆนะครับ เอส แอนด์ พี Future นะครับ ก็บวกเปอร์เซ็นต์หนึ่ง นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโลกเนี่ย ณ ณ ปัจจุบันตอนนี้เริ่มไม่น่าเกลียดแล้ว นะครับ ส่วนข่าวในประเทศ ข่าวต่างประเทศก็คือมีเริ่มมีจีน นะครับ ลูกพี่ใหญ่ เริ่มเข้ามา เรียกได้ว่ายืนข้างยืนข้างรัสเซียนะครับแบบกลางๆแบบกลางๆนะครับ ก็เป็นเป็น sentiment ที่ดีนะครับตอนนี้ คือโลกอะกลัวสองเรื่องหนึ่งเรื่องสงครามสองเราเห็นว่าน้ำมันแพงแต่ตอนนี้ก็ยังแพงอยู่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบกว่าเหรียญนะครับ วันนี้ยังบวกต่อนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดน้ำมันแพงอ่ะ เอ่อมันจะมีคำหนึ่งที่เรียกว่า stagflation อะไรพวกนี้ครับภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรแปลว่าสภาวะ ของที่ของแพงขึ้น นะครับแล้วก็เศรษฐกิจถดถอย แล้วมากับการจ้างงานที่ต่ำนะครับหมายถึงว่าโอ้โหโดนหมัดรัว คนก็กลัวกันว่าเฮ้ยโลกจะเป็นแบบนี้นะครับโลกจะเป็นแบบนี้ประเทศเราอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับก็ไม่แน่เพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ย บอกได้เลยตอนนี้ตึงมากตึงมากแต่ยังยังดีที่ผ่อนคลายจากโควิดแล้วยังทำมาหากินได้มาก แต่ว่าตราบใดที่ไม่เปิดรับนักท่องเที่ยวหรือว่าไม่มีใครมาเที่ยวแบบเต็มรูปแบบนะครับสงครามเนี่ยทำให้คน กลัวการท่องเที่ยวมากขึ้นแต่ว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนสงครามมาอย่างนี้นะหุ้นลงเละ หุ้นจะลงเละเพราะว่าคนเนี่ยจะกลัวการท่องเที่ยวแต่ตอนนี้คนออกมาเที่ยวไม่ได้ มันก็เลยเรียกว่าลงไม่เยอะเท่าไหร่นะครับรอวันฟื้นเพราะงั้น sentiment หลักของเราคือจีนนะครับก่อนหน้านี้ จีนเริ่มมีข่าวออกมาแล้วว่า เขาจะ ผ่อนคลายนโยบาย zero COVID นะครับเป็นข่าวดีของโลกเลยออกมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่ว่าโอ้โหเจอ เจอข่าวรัสเซียยูเครนเนี่ยฟัดน้ำมันของเราเนี่ยในบ้านเราเนี่ยน่าจะสี่สิบกว่าบาทแล้วนะครับสำหรับสำหรับเบนซินนะครับก็แพงมากแพงมากทำให้เงินในกระเป๋าเราเนี่ยหายไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นไทย มีความน่าสนใจอยู่นะครับ เค เค พี ACT EQD ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเลือกแล้วก็เมื่อเช้าก็เข้าพอร์ตมา สิบหกจุดเก้า นะครับราคาที่เคาะออกมา เวลาเราดูกองทุนเนี่ยให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอย่าไปดูว่าว่ามันลงมาไม่เยอะมากให้ดูเป็นเปอร์เซ็นต์มันลงมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ รอบนี้ผมหวังใจว่าเราจะเอาสัก สัก หกเปอร์เซ็นต์ สัก หกเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะขายออกนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ สิบหกจุดเก้า ก็ไปขายสัก สิบเจ็ด อ่ะ สิบแปด บาทสิ สิบแปด บาทก็น่าจะสวยงามอาจจะถือ สองถึงสาม เดือนไม่เป็นไรนะครับอาจจะถือ สองถึงสาม เดือนไม่เป็นไรแต่ดูแล้วแนวโน้ม มีลุ้นมีลุ้นนะครับเมื่อวานฝรั่งก็ซื้อ สองพันเก้าร้อย นะครับก็เท่าๆกับที่ขายออกไปเมื่อวันก่อนนะครับแต่ดูถ้าซื้อต่อเนื่องเนี่ยเราก็ยังทรง sentiment เดิม แต่จะมีอีกกองหนึ่งที่ผมที่ผมจะจะเริ่มเข้ามาดูก็คือ เอส ซี บี Banking นะครับ เอส ซี บี Banking เพราะว่าเรามองธงเนี่ย แทบจะแทบจะมองธงได้เลยว่ารอบนี้แบงก์ต้องเป็นพระเอก นะครับถ้าแบงก์เป็นพระเอกเนี่ย เอส ซี บี Banking น่าสนใจนะครับอยู่ในกอง Top Up อยู่ในกอง Unit Link ของเรา Top Up ของเรา นั่นเองนะครับ ก็ผมก็ให้ sentiment กลางๆ ลองดูที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จะผ่านหรือเปล่า แต่คืนนี้ดูทรงแล้วเนี่ยต่างประเทศณปัจจุบันนี้นะครับเป็นใจ ถ้าไม่มีข่าวอะไรที่มากระทบน่าจะ rebound ได้พอสมควรนะครับสำหรับใครที่ตกรอบนี้ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ <coughs> มีเรื่อยๆ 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 แต่ถ้าเป็นสะสมตอนนี้ถ้าคิดไม่ออกโอ้ยเสียดายจังเลยทำไมไม่ได้ซื้อตาม กันนะครับ ก็ไม่เป็นไรมีของกองทุนหุ้นจีนนะครับ ก็ เค เอฟ เอช China ดียังน่าซื้ออยู่ ยังน่าซื้ออยู่และจีนเนี่ย มี sentiment ที่สวยงามรออีกเพียบเลยนะครับ นะครับ มีฝั่ง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขาบอกจีนปีนี้ให้ให้เป้าจีนโต ประมาณ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จีนออกมาบอกเลยเฮ้ยปีนี้ค่าจะโต ห้าจุดห้า จี ดี พี จะโต ห้าจุดห้า ถ้าจีนจะโต ห้าจุดห้า ก็ต้องมีนโยบายอะไรที่ออกมา support พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย เค เอฟ เอช China ดีที่พักตัวลงมา ปีนี้เรียกได้ว่าถ้าใครซื้อต้นปีก็บอบช้ำแต่เราซื้อมาเรื่อยๆไม่เป็นไร ก็ถือว่าต้นทุนเราก็ weight มาต่ำแล้วก็ตอนนี้แหละคิดว่าเหมาะแล้วที่จะเติมนะครับ ผมอาจจะขายทำกำไร เค เค พี Act ตัวนี้แล้วก็ไปเข้าจีนต่อก็ได้ นะครับ ก็ขอให้ติดตามกัน ส่วนใครยังไม่มี Unit Link ก็ ก็เรียนเชิญนะครับ ข้อดีของการซื้อกองทุนนะครับ ผ่าน Unit Link นะครับ ที่ผมบอกได้เลยก็คือ การปรับพอร์ต หมายถึงว่าเราจะ switching ฟรี ไม่มีค่าไม่มีไม่เสียเงินอีกแล้ว คุณเสียแค่ค่าเข้านะครับ ครั้งเดียว หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไปเทรดอ่าผมก็เป็นเซลล์ของ Finno ด้วยนะ อ่าถ้าเกิดไปเทรด Finno ไปเทรด Phillip อะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเราสวิตช์กองนะครับ เราจะไปเสียขาเข้าของกองที่เราต้องการจะสวิตช์ นะครับ สมมุติอ่าขายจากจีนไปไทยนะครับ ฝั่งจีนเนี่ย exit ส่วนใหญ่ฟรีอยู่แล้ว ค่าออกฟรี แต่เวลาไปเข้ากองไทยเนี่ยมันก็จะเสีย นะครับ เท่าไหร่ก็แล้วแต่กองนั้นๆนะครับ อาจจะประมาณตกที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นถ้าเกิดเราปรับพอร์ตสองครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้งในปี เท่ากับเราโดนไป สองเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่นี่ถ้าเกิดผ่าน Unit Link นะครับ ฟรีตลอด switching ฟรีตลอด หลายคนบอกว่า เฮ้ย Unit Link มันมีแค่ แปดสิบ กว่ากองเอง แต่ของ Prudential เนี่ย แปดสิบ กว่ากองเป็น แปดสิบ กว่ากองที่คุณภาพมากนะครับ ผมบอกลูกค้าหลายคนว่าพี่ถ้า asset allocation พี่จิ้มมั่วได้เลย นะครับ แต่ขอให้เป็นอยู่ในกองหุ้นเยอะหน่อยนะครับ อยู่ในกองตราสารหนี้บ้างก็ได้ แต่เอาไว้พอที่จะชำระเบี้ยไป สองถึงสาม ปี แต่เป็นกองหุ้นเนี่ยทาง Prudential เลือกมาแล้ว เลือกมาแล้วว่าดี แล้วผมคัดกองอีกทีแล้วว่าก็ดีมากนะเพราะนั้นถ้าเกิดใครที่ซื้อขายกองทุนอยู่แล้ว นะครับ ก็ลองมาเปิดกับ Unit Link ดู นะครับ แน่นอนมันมีมันเป็นประกันนี่ ใช่ขาหนึ่งมันเป็นประกัน คำว่าประกันมันอาจจะดูน่ากลัวมาก แต่ถ้าเกิดเรามองให้มันเป็นคำว่าการันตี ประกันก็คือการันตีนะครับ การการการทำ Unit Link การซื้อกองทุนผ่าน Unit Link เหมือนการเอาเป้าหมายมาวางไว้ก่อน ยังไง สมมติสมมติเรามีเงินสองล้าน จะลงทุนในกองทุนนะครับ เราคาดหวังว่าเออห้าปีนี้เนี่ย ถ้าสองล้านเป็นสามล้านได้ก็สวยงามนะ แต่ถ้าสองล้านนี้เป็นสี่ล้านได้เนี่ย เอาสักเจ็ดปีหรือสิบปีเนี่ยเอาถือว่าถือว่าโอเค ถือว่าเยี่ยมแล้ว ชนะเงินเฟ้อหลายเท่า ชนะเงินเฟ้อหลายเท่านะ เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเราเอาสองล้านเนี่ยไปลงทุนในกองทุนเลย นะครับ แล้วเราทำตามเป้าหมายได้ มันก็จะกลายเป็นสองล้านหนึ่ง สองล้านสอง สองล้านสาม สามล้านสี่ล้านใช่ไหมครับ แต่ถ้ามา Unit Link เนี่ยสองล้านเนี่ย เราจะตัดสักสิบเปอร์เซ็นต์สักแสนหนึ่ง นะครับ แสนหนึ่งถ้าเกิดคุณอายุ สักห้าสิบก็ได้ ห้าสิบถ้าเกิดตัดมาแสนหนึ่งก็คือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ซึ่งเราทำกำไรกันเกินนั้นอยู่แล้ว นะขาขากองทุนทุกคนทำกำไรเกินนั้นอยู่แล้ว สมมติตัดมา ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนี่ยคุณได้การันตีเป้าหมายเลยนะว่าคุณสำเร็จแน่ ถ้าเกิดห้าสิบกว่าคุณได้สามสิบห้าเท่า นะสามสิบห้าเท่าเท่ากับว่าอะไรหนึ่งแสนไปแลกสามล้านห้า หนึ่งแสนไปแลกสามล้านห้าที่เหลือหนึ่งล้านเก้า เรามาทำกำไร นะครับทำกำไรเท่ากับอะไรเงินเราใช้ไม่ถึงอยู่แล้ว นะครับเงินเงินท่านใช้ไม่ถึงอยู่แล้วเพราะเงินตรงนี้เป็นเงินลงทุนที่เราอยากให้มันเติบโตไปในอนาคตส่วนหนึ่งเราใช้บ้างจากผลกำไรถูกต้องแต่ส่วนล่างๆอ่ะเราไม่ไม่คิดจะไปแตะอยู่แล้วเราอยากให้มันเติบโต เพราะงั้นถ้าเติบโตกองทุนคุณไม่ได้การันตี ไม่มี option เพิ่มนะครับการลงทุนในประกันคือการลงทุนในรูปแบบของ option เป็นตราสารประเภท option ก็คือจ่ายเงินไปแล้วก็ได้ บางสิ่งบางอย่างในกระดาษกลับมานะครับแต่ถ้าเกิด เราลงทุนใน สิ่งที่เรียกว่า Unit Link และในระหว่างการลงทุนเนี่ยสิบปีใครจะรู้เกิดอะไรขึ้นถ้าวันหนึ่งเราแม่งดวงแตก ดวงแตกลมหายใจหายไป ไอ้เงินทั้งสองก้อนเนี่ยมันจะรวมกันแล้วก็ถูกไปมอบให้กับคนที่เรารักที่สุดที่เราเขียนชื่อไว้เออ ปกติถ้ามีสองล้านใช่ไหมนี่การตีสามล้านห้าเท่ากับอย่างน้อยคุณจะได้ห้าล้านกว่า ห้าล้านกว่าถ้าเกิดในระหว่างที่เรารอสองล้านเป็นสี่ล้านเนี่ยแล้วเราเป็นอะไรไปเนี่ยคุณได้ห้าล้านกว่าหกล้าน ซึ่งเยอะกว่าความคาดหมายเยอะเลยและการันตีความสำเร็จด้วยแต่ถ้าเกิดเราเราไปซื้อกองทุนเลยเราก็ได้เท่าที่เงินเรามี นะครับเราได้ที่เงินเรามีเพราะงั้นเนี่ย Unit Link เนี่ยมันโคตร perfect เลยโคตร perfect เลยถ้าเกิดเรารู้ รู้ว่าเราจะบริหารไงกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาเวลาผมผมบอกลูกค้าผมบอกกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากระเป๋าซ้ายคือการันตีเอาเป้าหมายมาตั้งไว้ก่อนจะเอาสิบล้านเอาสิบล้านถ้าอายุสี่สิบเนี่ยก็ใช้เงินแค่ประมาณแสนกว่า แสนกว่าต่อปีก็ไม่เยอะแต่ถ้าอายุห้าสิบเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ประมาณสองแสนกว่า เออ ก็ไม่มากสำหรับสำหรับคนที่มีห้าล้าน สามล้าน สี่ล้าน ห้าล้านอยากบริหารก็ไม่มากมันก็แค่ตกประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาซื้อสิ่งที่เรียกว่าสามสิบเท่า โคตรคุ้มเลยนะครับส่วนในกองทุนเราก็บริหารไปเพราะไอ้ไอ้ฝั่งกระเป๋าซ้ายเนี่ยที่เป็นการตีมันง่ายมากจ่ายไปคูณกี่เท่าก็จบ นะครับแล้วก็เราก็บริหารกระเป๋าขวามาขายมามาซื้อมาจ่ายเบี้ยทุกปีทุกปี แต่ถ้าเกิดเรามือฉมังเราระดับเทพเราเก่งนะครับไอ้เงินก้อนที่กระเป๋าขวาที่เอาเราไปลงทุนเนี่ยมันสร้างผลตอบแทนได้มากกว่าสามหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราตัดโยนไปสมมุติเราได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าปีนี้เราเราได้เราได้สินทรัพย์มาฟรีเหมือนซื้อที่ดินมาฟรีเหมือนได้ความคุ้มครองมาฟรีๆเลยกี่ล้านก็ว่าไปตามที่เราคูณไป นะครับส่วนกำไรที่เหลือเราก็ไปใช้ไปกินไปเที่ยวไปซื้อ member ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรก็ตามเนี่ยคือการบริหารเงิน คือการบริหารเงินก้อนเดิมที่เราจะเอาไปลงทุนนั่นแหละ ใส่ไปใน Unit-Linked นะครับแล้วมันก็จะได้มาสองก้อน ก้อนหนึ่งคือการันตีเป็นฐานล่างให้เรา นะครับเงินที่เราไม่คิดจะใช้อยู่แล้วจะส่งมอบสร้างความมั่นสร้างความมั่งคั่งให้คนข้างหลังให้รวยต่อไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ mindset mindset ที่ถูกต้องของผู้นำครอบครัว mindset ที่ถูกต้องของนักลงทุนเพราะนักลงทุนเนี่ยเดินเข้ามามียี่สิบล้านใช้ไม่หมดหรอกครับ เงินลงทุนคือเงินที่เราไม่คิดจะใช้นะครับถ้าเราไปลงทุนเลย ก็ได้ที่เรากำไรเท่านั้นแต่ถ้าคุณแวะมา Unit Link ตัดมาแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สองเด้งนะครับแล้วก็มีผมคอยดูแล นะครับเพราะงั้นก็ ฝากไว้สองกองนะครับกองจีนสะสมได้เลยไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอนะครับ เค เอฟ เอช China D ผมจะชอบตัวที่มีนามสกุลดีก็คือเราจะได้ปันผลนะครับปันผลเป็นอะไรที่ เอามาก็ดีแต่ปันผลจากกองทุนรวมจะไม่สามารถเครดิตภาษีได้นะครับแต่มันไม่ใช่ปัญหาแล้วมันนิดหน่อยนะครับก็ถือว่าได้ภาษี นะครับแล้วก็ตัว แอค อี คิว ดี นะครับหนึ่งหกแปดศูนย์มาดูกันผ่านไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านเนี่ยอาจจะพิจารณาขายนะครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหา เพราะใน top up เนี่ยถ้ากำไรได้ก็ดีกำไรได้ก็คือก็คือโบนัสนะครับจะกี่เปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไร สามเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งเราสามรอบก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะถ้าได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ปีหนึ่งเราสามรอบได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะผมตั้งเป้าให้ลูกค้าของของยืนหนึ่งยืนลิงทุกคนนะครับ ปีหนึ่งเราจะทำให้เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะงั้นเนี่ยโมเดลในการ ในการลงทุนเนี่ยเราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมเชื่อว่า คุณเริ่มก้าวแรกที่เนี่ย เหมือนเรียนปริญญาตรีไม่เกินสี่ปีคุณเก่งเรื่องการลงทุนแหละแต่ระหว่างนั้นคุณได้ความคุ้มครองชัวร์ๆไปนะครับเพราะงั้นก็หนึ่งหกแปดศูนย์รอดูอาจจะเกิดพรุ่งนี้เลยก็ได้เพราะวันนี้หนึ่งหกสามกว่าๆแล้วจะหนึ่งหกสี่ศูนย์แล้ว ถ้าเกิดอีกสองวันฝรั่งอัดดีๆขึ้นวันละยี่สิบจุดสองวันถึงแล้ว ถึงแล้วแล้วเรามาดูกันว่า ขายออกดีไหมนะครับ ขายออกดีไหม ถ้าขายออก เราก็ต้อง แต่ใน Unit เราจะจะไม่ขายเหมือนกองทั่วไปนะ ขายกองทั่วไปมันจะเงินเข้าเงินเข้าบัญชีใช่ไหม Unit เราจะใช้ switching ไปกองอ่าธนาชาติเป็นกอง Money Market ซึ่งผมดูแล้วว่าโอเค เป็นกองที่ค่อนข้างนิ่ง ไม่ไม่หวือหวา ไม่หวือหวา แต่ว่ามันเหมือนเงินสดเลย มันก็จะจะนิ่ง แล้วก็จะค่อยๆขึ้นทีละนิด ค่อยๆขึ้นทีละนิด ถือว่าดีกองธนชาติ เดี๋ยวผมจะเขียนชื่อให้ตอนที่ผมสวิตช์แต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ผมไปด้วย ผมจะทำด้วยนะครับ ก็ทำให้ดูกันไป real time กันไปเลยว่า เฮ้ย ปรับพอร์ตอย่างนี้จริง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปีปีหนึ่งอ่ะ เราจะเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่า นะครับ แล้วถ้าเกิดเกินเมื่อไหร่เราก็อาจจะนักลงทุนอาจจะมั่นใจในการเติมเงินเพิ่มก็ได้นะครับ เพราะงั้นก็ไปด้วยกันนะครับ ไปด้วยกัน ประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่ากลัวนะครับ เวลาซื้อที่ดีที่สุดคือเวลาซื้อตอนที่ ที่มันน่ากลัวเหลือเกินนะครับ น่ากลัวเหลือเกิน คนเนี่ยกังวลว่ามันจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ซึ่งบอกได้เลยว่าเกิดแน่ ถ้าสงครามมันยืดเยื้อกว่านี้ นะครับ แต่ตอนนี้มันก็คือกลางๆ และมันเริ่มมีสัญญาณที่ดี สัญญาณที่ดีออกมานะครับ โดยเฉพาะจับตาทางจีนว่าจีนจะเดินเกมยังไงนะครับ แล้วถ้าจีนเปิดประเทศเมื่อไหร่ นะครับ เงินที่มีในแบงค์ทั้งหมด ขอให้ มาลงได้เลย ผมพูดอย่างมั่นใจเลย ถ้าจีนเปิดเมื่อไหร่ ส่งออกนักท่องเที่ยวเมื่อไหร่นะครับ หุ้นที่น่าซื้อ เอ โอ ที Minor กองหุ้นไทยจะเป็นกองที่ ที่น่าสนใจมาก น่าสนใจมาก ผมจะปรับเป้าไปยาวๆได้เลย ผมว่าทะลุ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็คือมี upside เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในวงเล็บก็คือถ้าจีนเปิดประเทศนะครับ ก็ซัดไปเลยกองจีนกองไทยแต่อเมริกาเนี่ย ผมอยากให้ให้รอดูสักปีหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะเป็น ตามที่ research เขาเขาให้ไว้หลาย ๆ ประเทศนะครับโบรกใหญ่ ๆ บอกว่าเงินมันจะไหลจาก tech นะครับอเมริกามาไหลมาสู่หุ้นที่เขาเรียกว่าหุ้นที่พื้นฐานดีและยังมีปันผลอยู่ ซึ่งมันอยู่ในประเทศไทยเยอะ ฝั่งเอเชียก็จะขึ้นทั้งหมดนะครับ มีกองนึงที่ผมลองเข้าไปดูก็คือกองที่เป็นตลาด Emerging นะครับของ เอส ซี บี ซึ่งผมยังไม่ได้แกะ แต่เดี๋ยวแกะแล้วจะมาเล่าให้ฟังว่าข้างในไส้ในมันมีอะไรบ้าง ไส้ในมันมีอะไรบ้าง แต่ส่วน เค เค พี Act อี คิว ดี ไส้ในมันก็คือมีทั้งตัวกลางตัวใหญ่นะครับ แต่ผมเชื่อมั่นในผู้จัดการกองทุน ในค่ายภัทรในค่ายเกียรตินาคินเดิม เป็น เค เค พี Act อี คิว ดี ผมมั่นใจว่าเขาจะพาให้พวกเราเนี่ย รับทรัพย์นะครับ แล้วผมก็มั่นใจว่าจังหวะการเข้าของเราเนี่ย ไม่ผิด ไม่ผิด นะครับ ฝากไว้กับยืนหนึ่งยูนิลิงครับ แล้วเดี๋ยว ก็ จะมีคอนเทนต์ในการขายหน่อยนะครับ ว่าเงินหนึ่งแสนมีคนถามผมมาว่าเฮ้ยแสนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดลงยูนิลิงเนี่ยคุณได้อะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังทำสไลด์อยู่ใช้เวลานิดนึง เพราะว่าช่วงนี้ตลาดมันสวิง ผมก็เลยมอนิเตอร์ ตลาดเป็นหลักนะครับ ตลาดเป็นหลัก โอเค ขอบคุณครับที่เข้ามาเพียบเลยพี่ๆ ทั้งหลายนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจกันนะครับ แล้วก็ รวยไปด้วยกันครับ รวยไปด้วยกันกับนัทพารวยครับ ยืนหนึ่งยืนลิงก์ขอบคุณครับ